สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ครับ สภาพอากาศภาคเหนืออากาศหนาวอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสยอดดอยอุณหภูมิ หนึ่งถึงสิบ องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สิบแปดถึงหกสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางแต่มีบางพื้นที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพคือพื้นที่ตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางและตำบลสบปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางส่วนจุดความร้อนสะสม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือพบ สองร้อยแปดสิบสี่ จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ หกสิบ จุดเขตสปก สามสิบสี่ จุดป่าสงวน เก้าสิบสี่ จุดริมทาง สอง จุดพื้นที่การเกษตร เจ็ดสิบ จุดชุมชนและอื่นๆ สิบห้า จุดในส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่และดำเนินการนำสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าเผยแพร่ผ่านจอ แอล อี ดี ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กองพลทหารราบที่เจ็ดเข้าพบปะพูดคุยปลัดเทศบาลตำบลท่าปลาดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเพื่อหารือประสานข้อมูลและแผนการปฏิบัติเกี่ยวกับพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดินบริเวณป่าต้นน้ำฐานดอยหัวแหวนตำบลเวียงเหนือบ้านแพรมบกตำบลทุ่งยาวอำเภอปายและป่าต้นน้ำท้ายหมู่บ้านบ้านห้วยช่างคำตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลทหารบกที่สามสิบสามประสานสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งและการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเข้าประสานข้อมูลหมู่บ้านห้วยตึงเท่าตำบลดอนแก้วเพื่อประสานข้อมูลพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าพร้อมทั้งหารือการจัดกำลังพลของหน่วยร่วมกับราษฎรในหมู่บ้านทำแนวกันไฟในพื้นที่มณฑลทหารบกที่สามสิบห้าประชาสัมพันธ์และรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันไฟป่าและการดับไฟป่าในพื้นที่ผ่านเสียงตามสายณสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดได้เข้าประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันปัญหาไฟป่าพร้อมมอบสื่อประชาสัมพันธ์แผ่นโปสเตอร์แผ่นพับและแผ่นซีดีที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดได้เข้าพบศาสดีอำเภอแม่จริมเพื่อมอบสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของแผ่นพับสติกเกอร์และสื่อกระจายเสียงในการกระจายข่าวสารให้ถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ประชาสัมพันธ์รณรงค์การรับรู้และปลูกจิตสำนึกให้ความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังการเกิดไฟป่ารวมทั้งประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ บ้านน้ำโจรตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากกองกำลังนเรศวรโดยกรมทหารพรานที่สามสิบหกร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ทำฝายชะลอน้ำในพื้นที่ตำบลเสาหินและอุทยานแห่งชาติสาละตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกอรมนจังหวัดพะเยาติดตามการดำเนินงานเฝ้าระวังสร้างแนวกันไฟสร้างรายได้ชุมชน ในพื้นที่ตำบลดอยผาช้างอำเภอปงจังหวัดพะเยาร่วมกับสถานีควบคุมไฟป่าดอยผาช้างสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า ร่วมทำแนวกันไฟบริเวณวัดอนาถโยทิพยารามตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานอกจากนี้ได้ดำเนินการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์และพบปะประชาชนสร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา เศษฟางข้าวที่เกิดขึ้นจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเกษตรกรทุกท่านครับงดการเผาในช่วงนี้ครับเพราะว่าการเผาจะส่งผลให้เกิดไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็กส่งผลต่อเศรษฐกิจรวมไปถึงสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยครับ